ครับ อันนี้เราจะมา ถามถึงปัญหานะว่าที่นำรถมาแก้ไขเรื่องเรื่องคลัตช์นะครับ อาการที่มานะเป็นเป็นเป็นแบบไหนครับยังไงฮะ
อาการคือ
อ่า
เป็นเกียร์สามเกียร์สี่คือมันลื่น
มันลื่น
มันลื่น
อ่า
มัน รถหนักรถหนักคือไปได้แต่รถเบาคือ มันเหมือนกับฟรีทิ้ง
อ่า โอเค
แล้วก็พอ อันนี้คือคลัตช์ชุดแรกคลัตช์ชุดสองก็เป็นเหมือนกัน
อ่า
คลัตช์ชุดสองคือ ไปเกียร์ไฟวินแต่ไม่เอา
ครับ
ไม่เอา หวีกับแผ่นไปด้วย
อ่าไม่ได้นำชุดหวีใหม่ไปให้ลงกลึงด้วยนะ
ใช่
อ่าอ่าก็คือประมาณนี้
ก็เลยอาการ อาการก็เลยกลับมาเป็นเหมือนรอบแรก
อ่า แต่ว่าคลัตช์ที่ใส่ไปชุด ชุดใหม่เนี่ย ถอดออกมาแล้วก็คือว่าชุดคลัตช์ชุดนั้นก็คือคือคือเสียเลยนะ อ่า
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยนะพอเสร็จแล้วเราจะให้ให้ลูกค้านะลอง ขับทดลองดูว่าจะหายไหม ครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้นะครับ อาการมาคือคลัตช์ลื่นนะครับ คลัตช์ลื่นคลัตช์ลื่น วัยรุ่นนะ remap map มาแล้วก็คลัตช์รับไม่ไหวนะ ทำไมถึงลื่นนะไปดูไปดูอาการที่เขาซ่อมมากันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังครับ ไป ดู ชุดคลัตช์นี่เป็นชุดที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะ อ่าเป็นชุดแต่ว่าก็โอเคอยู่ฮะ ของก็เกรดถือว่าเกรดบนนะ แต่ใส่มามัน มันใช้ไม่ได้ครับ สปริง สปริงนี่หมุนได้แล้วนะ เห็นไหม อ่าอันนี้ยังแน่นอยู่ ยังแน่นอยู่ฟังเสียงครับ เสียงสปริงนี่ล้าหมดแล้วนะครับ กดไม่ไหวนะคลัตช์ลื่น ก็ remap มาเพราะเป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้ น้องเขา อยากมาใส่ชุดนี้นะคือเป็นชุดเดิมที่เขาสั่งมานะครับ แต่สภาพที่มันกิน อ่าระหว่างจานกดกับไฟวินน่ะ มันกดได้ไม่เต็มที่นะ อ่านี่ทางร้านเราก็แนะนำให้ อ่าเอาไฟวินกับ แผ่นชุดเดิมเนี่ยไปปรับหน้าที่ลงกลึงนะเนี่ย คือไปปรับปรับหน้าตัวนี้หน้าไฟวินแล้วก็ หน้าจานกดนะฮะ คือจานกด จับได้ไม่เต็มที่นะคลัตช์มันเลยลื่นนะคันนี้คือเขาเขาไปปรับมาแล้วนะแต่แต่ไปปรับแต่ไฟวินมานะ ไม่ยอมไม่ยอมเอาทั้งชุดของชุดคลัตช์ไปปรับที่ลงกลึงนะครับ อ่าก็เลยโดนสองสามเด้งเลยหรือสองสามรอบนะ เดี๋ยวเราจะใส่กลับคืนนะว่า อาการลื่นจะหายไปไหมหลังจากที่เราปรับนะครับ ปรับหน้า ชุดคลัตช์นะครับผม อ่าครับสำหรับไอ้ All New Dmax คันนี้นะฮะเป็นเครื่อง สองพันห้านะฮะ เครื่อง สองพันห้า ชุดคลัตช์ ที่นำไปเจีย หน้าไฟวินอ่า คือใช้ไม่ได้นะครับ เพราะแรงกดของ สปริงไม่พอนะครับ ก็ต้องได้สั่ง ของนะที่เป็นคลัตช์สองชั้นนะครับ ที่เป็นคลัตช์สองชั้น นำมาใส่นะ อ่าอันนี้เป็นคลัตช์ผ้าผสมนะครับ คลัตช์ผ้าผสม อ่าแรงกด แรงกดจะเป็นแบบปกตินะแต่เป็นคลัตช์สองชั้นนะครับอ่าแรงกดก็จะเบาหน่อยฮะ อันนี้รับบูทได้ถึงประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าบูทนะครับ อ่าบูทของเทอร์โบนะครับ อ่าตัวนี้ที่ร้าน มี จำหน่ายนะฮะสำหรับรถที่ remap นะฮะ ถ้าเป็น ผ้าคลัตช์หรือชุดคลัตช์เดิมธรรมดาของเขา เวลาใส่เข้าไปมันจะลื่นนะ ช่วงออกตัวมั่งหรือว่าเกียร์สามเกียร์สี่เงี้ยเราใช้ไปก็จะลื่นนะ แรงกดไม่ดีไม่พอฮะไม่ได้นะใช้ไม่ได้นะพูดง่ายๆเลย อ่าเมื่อวานเราก็ลองทดสอบให้น้องดูแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ สรุปเราจะใช้ชุดคลัตช์ชุดนี้นะเป็นชุด อ่าพิเศษที่สั่งทำขึ้นมานะครับ แรงกดแบบ อ่าธรรมดานะครับแต่เป็นสองชั้นนะครับ เวลากดเหยียบก็จะเบาหน่อยนะฮะ นิ่มอ่า อันนี้หลังจากการประสอบประกอบประกอบเสร็จแล้วหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วก็จะ ให้น้องวิ่งทดสอบดูฮะให้ลูกค้าเรานี่แหละวิ่งทดสอบดูนะ ครับ อ่าบอกกล่าวไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วก็จะ วิ่งทดสอบดูครับผม อ่าเป็นไงครับ หลังจากที่ไป ทดลองมาที่เราเปลี่ยนคลัตช์ไปนะ
ก็
ยกคลัตช์ชุดใหม่ให้เลยเดี๋ยวก็มาอีกไม่ได้ยิน
ก็ดีขึ้นหลังจากที่ ใส่ชุดใหม่เข้าไป
อ่ะ วิ่งดีขึ้นไหมเกียร์เกียร์สามเกียร์สี่วืดไหม
ไม่ วิ่งดีขึ้น ไม่วืด
ไม่วืดแล้วนะหายแล้วนะครับ
หายแล้ว
แก้ไขถูกจุดก็
ใช่
save ตังค์ได้นะครับถ้าผิดจุดก็ ได้ข่าวว่า ไปเปลี่ยนมาไปทำมาหลายหลายเจ้าแล้วใช่ไหม
สามสามที่แล้ว
สามที่แล้ว อันนี้จบแล้วนะ
จบแล้วจบ
ครับ อันนี้ก็ฝาก ติดตามทางอู่ของเรานะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับสำหรับงานซ่อมรถยนต์นะซ่อมบำรุงดูแลรักษารถยนต์นะครับ ที่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ สวัสดีครับผม